ย่านแล้ว บ่ได้สิบ่ย่าน
สี่
พากระเซียงชีวิตครั้งแล้ว
บ่ได้สิบ่ย่านเว้ย หก อันนี้อ้อยซื้อว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟซี
แปด
ช่องดาวเคียงเดือน Family นะครับ วันนี้เราก็มาถึงป่าอ้อยนะครับ เจอพายุอีกแล้วนะครับ เจอพายุอีกแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับแม่น้อย สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเราร่วมไม้ร่วมมือครับขนอ้อยนะครับ เพื่อจะอ่าไว้ออนไลน์นะครับ ไว้พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันเปิดเรียนอนุบาลช้างโขมมงคลของเรา
ดอกมันนี่กูว่า ธิดาอ้อยมันมาเอาอ้อย
อะไรนะ
ธิดาอ้อยมาเอาอ้อย
ธิดาอ้อยมาอ้อย
มันบ่
<laughs> วันนี้นะครับ อ้อยกรอบๆหวานๆจ้า วันนี้ธิดาอ้อยมา มามาแบกอ้อยด้วยนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับคุณยาย
แต้ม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 
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ คุณยายที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่ดาวนะ
ครับ
เออธิดาอ้อยมาเอง
พ่อเลยพามาชมป่าอ้อยครับผม
เออ <laughs> มีผู้ชายมืด เออมีผู้สาวผู้เดียว
ไม่อยากว่าสาวเลย
ใช่ครับพี่อ้วนอ้อยพร้อมน้ำฝนฉ่ำประสัน <laughs> สวัสดีครับคุณอมวยเล็ก สวัสดีครับคุณพิสมัย โอ้แม่น้อยบอกว่ากรุงเทพฝนตก
เดี๋ยวนี้มันหา
ฝนกำลังตกจ้าตอนนี้กำลังหยุดตกนะครับพากันกำลังเร่งนะครับ เพื่อจะอ้อยขนพี่ใส่พี่สิบล้านของเรานะครับ เมื่อวานเนี่ยวันก่อนหน้านี้เนาะวันพุธเนาะที่เรามาเอาเนาะโอ้ใจแทบขาดครับผมเส้นทางที่เราขนอ้อยมันค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ ครับ นะครับ วันนี้เรามาใครบ้างนะครับ มีพ่อเสมอ่าแล้วก็ ครอบครัวของแก้วตานะครับ แล้วก็ธิดาอ้อยคนสวยของเรา วันนี้อ้อยช้างกินอร่อยกรอบหวานนะครับ เพราะว่าธิดาอ้อยมานะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้พ่อควานจ้า สวัสดีครับคุณสุจิตรา อ่า โอ้พี่อ้วนว่าอยู่ปทุมฝนกำลังตก เวลาจะเลิกงานพอดีฮะขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับอ่าพี่อ้วน วิ่งมาจากบ้านพ่อลื่นโอ้ปฏิโทพี่ประกายเพิ่นว่าวิ่งมาจากบ้านเพิ่นว่า วิ่งมาจากบ้านเพิ่นเพื่อมาแบกอ้อยซอยมาเฮา
มาเลยครับมาครับผม
<laughs> สวัสดีครับคุณจวนพีทสวัสดีครับผมโอ้เจหมุนคนสวยสู้ๆว่าสันคุณเพนบอกว่าเจหมุนคนสวยสู้ๆ <laughs> เออ
เสียงสองกับเสียงสูง
โอ้คุณพิจาภาว่าซุ้มซำดีไหมผู้บ่าวมาขนอ้อยว่าสันโอ้ย
ผู้หญิงมีนางผู้เดียวค่ะ
โอ้ผู้หญิงมีนางคนเดียวว่าสัน <laughs>
แต่ว่าทรงตัวเทศมากค่ะ
ไปว่าส่งตัวแทนมาว่าสันมาคุมงาน มาคุมซึ่ง โอ้เนาะ นะครับค่อนข้างที่จะลำบากมากครับ เอฟ ซี นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับการแบกอ้อยของเรานะครับอาจจะทางทุลักทุเลเนาะช่วงนี้ก็เป็นพายุเนาะ
สองครับสอง
ออกมาจากแม่วอนมาหาพ่อเรือนต่อจากขอบคุณมากครับคุณสุภาพขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน แบกอ้อยนะครับ อ้อยค่อนข้างของเราก็ใส่สี่ห้าลำนะครับห้าหกลำนะครับก็ กราบขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่าเขาชั่งเป็นน้ำหนักเนาะ ก็อย่างว่าแหละครับ มันก็ถ้าเรามาขนแต่ละทีก็ให้มันคุ้มค่าที่เรามานะครับเพราะว่าระยะทางก็ออกจากบ้านก็ จากหมู่บ้านช้างมาอำเภอสตึกออกจากอำเภอสตึกก็ไปเชียนดงนะครับมาเชียนดง ครับ คุณอมรเรียกว่าติดตามน้องดาวทุกช่องค่ะรักดาวเสมอ <laughs> ขอบพระคุณครับ กระโดดเหมือนกันกระโดดเหมือนกบเลยว่าสัน <laughs> อ่าคุณสุภาพบอกว่าสู้ๆจับอ่าพ่อควานทุกท่าน
ครับ
อ่า หนุ่มโจ้ หนุ่มโจ้ก็มานะครับเป็นตัวแทนของครอบครัวเจ้าตานะครับหนุ่มโจ้ก็ แม่แม่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับควรอ่าหนุ่มโจ้เขาก็มีช้างโอ้ยังเจ๊หมุนทำไมแบกอ้อยแบบนี้โอ้ยแบกอ้อยบรรนางงามเลย <laughs> เออ เออพรุ่งนี้ออเดอร์รัวๆเลยจ้ะงานลาดงานหลวงนี่คนสวยนี่เอาหมดเลย
โอ้ยลูกเปียกเลยนะ
ครับผม
โอ้ยจะลงผักหลาย
อืมมึง
ตาบ่รอ
หน้าตาบ่รอบ่ อ่าที่โต รอปานนั่นล่ะหนุ่มอ้อยมาแบกอ้อย
โอ้ย โอ้ยสลาซิตี้บางทีแต่ละคน
วันนี้นะครับมาเห็นคนสวยนะครับมาแบกอ้อยด้วยอ้อยกรอบกรอบกรอบหวานหวานจ้าเพิ่นว่า มื้อนี้คือสิค่ำอีกบ่มื้อนี้
นี่ที่เราเหรอ
บ่
เลิกเลิกดีครับครับเลิกดีครับ
ไปในดอกเอาพี่สิบล้านมาก
บ่ได้แค่แน่อยู่ดอกพี่สิบล้านมา
แต่ว่ารถตัด
ฮะคุณก้อยว่าเจหมุนน่ารัก อ่าเจหมุนคุณก้อยบอกว่าเจหมุนน่ารัก เออโห เจหมุนบอกว่าขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลยเนาะเจม
โอ้โห
ชุดหรือว่ายังไงคะคุณแม่คะชุดหรือว่ายังไง
อ่าชุดเลยว่ายังไง โอ้โห เจ๊หมุนนี่เอาทุกอย่างเลยเจ๊หมุนเนี่ย <laughs> ครับเราก็ได้กระจายรายได้เนาะให้เพื่อนๆมีรายได้ทุกท่านทุกคนนะครับก็บางท่านอาจจะไม่ได้มาอาจจะติดธุระนะครับ <laughs> คุณอมรเรียกว่าพ่อควานขยัน คนขยันที่พิเศษที่สุดคือพ่อใหญ่พริกนะครับอายุ <laughs> อายุแค่เพียงเป็นตัวเลขนะครับพ่อใหญ่พริกดูเอ้ยยะไอ้ยะ <laughs>
พี่ตามพี่ ใจไหม
โอ้
ยังไหวยังไหว
โอ้คุณพิจาภาว่าอรจรออนแอนมาแบกอ้อยคือเจหมุนบ่สัน <laughs> เออ เออ มื้อนี้บ่ต้องย้านดอกแม่นมาค่ำไปค่ำปานใดก็บ่ได้ย้านบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูเส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทาง เอฟ ซี ค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ สวัสดีครับน้าเลินและ F สวัสดีเอ่อสวัสดีครับน้าเลินครับและ ทุกคนครับสวัสดีครับผม นี่ครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับตอนนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะ โอ้เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนดีนะเออวันวันพุธเนาะผมมาเอาอ้อยนะครับดีดีนะมันมันไม่ตกทางนะครับเพราะว่าเอ่อรถตะหนอมันมันรับน้ำรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ รถจะออกได้ไหมรถหนักจะติดไหมก็มันก็ไม่ติดนะพี่เอ่อพี่อ้วนเพราะว่าผมก็ถอยเข้ามาแล้วนี่ ค่อนข้างที่จะลำบากอู้นี่ เอฟ ซี เนี่ยครับ เขาลอยลอยน้ำลงมาจากข้างบนในป่าอ้อยอู้ บ่มีป่าบ่ ใส่ท่อด้วย นะครับ ก็ถามว่าควานช้างพ่อควานลำบากไหม ผมว่าถือว่าไม่ลำบากนะครับเขาก็มีรายได้นะครับเขาก็มีรายได้นะครับ พอมีรายได้นะครับ ก็แม่ เอฟ ซี นะครับ อ่า กว่าจะได้อะไรนะกว่าจะได้คะแนนได้ตังค์มาให้พวกผมมาออนไลน์ ให้กับอ่าช้างของเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สวัสดีครับคุณปากกาสวัสดีครับคุณแหม่มสวัสดีครับอ่าพี่แต๋ว นะครับ โอ้ดูทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวชอุ่มมากครับ เอฟ ซี มีป่าอ้อยอ้อยพวกนี้เป็นอ้อยโรงงานนะครับ เอฟ ซี อ้อยที่เรามองเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอ่า ไปซื้อเขาเขาก็จะ เอาไว้สำหรับไว้ส่งโรงงานเนาะ ครับ ครับขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงพ่อดาวนะครับคุณสิจิตา <laughs> ใช่ครับพี่ต้นผมเหนื่อยกว่ากว่าทุกคนครับ เหนื่อยมาก <laughs> ก็ถ้าผมไม่ถ่ายก็ไม่มี เอฟ ซี คงไม่ได้เห็นบรรยากาศพ่อควานการทำงานเนาะ โอ้พ่อใหญ่พริกสู้สู้สวัสดีครับสวัสดีคุณกรุณานะครับผม อ่า วันนี้สงสัยพี่กรุณาว่างมั้งนี่ได้เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้
โอ้ชาบอลลุกเล็บเก้าเลย
กูนี่
อ๋อคุณพี่ประกายบอกว่ารถติดไฟแดง แน่น ได้น้อยหนึ่ง โอ้โมยาวไปพ่อเลิน <laughs>
ไม่อยากขึ้นไปรถ
โอ้
อยากไปเที่ยวงานจ้างเนาะ โอ้ยมันไม่อยากไปนู่น
ใกล้จะเต็มรถแล้ว ดีๆเด้อมันที่หักได้น่ายอ้อยเสาะน้ำ
โอ้ยเพราะ
โอ้ เจหมุนคนสวยขยันจังเลย ฮ่าคุณสุจิตาว่าสู้ๆ พ่อพ่อควานทนลำบากเพื่อลูกๆได้อิ่มท้อง <laughs> ก็แม่ เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแต่พวกผมลำบากพวกท่านก็ลำบากเหมือนกันนะครับกว่าเทียบพวกท่านจะหาตังหาคะแนนมาให้พวกผมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มากันกี่คนพ่อเลินมีนะครับพ่อพี่ฟ้าพ่อเจ๊ก อ่า อ่าพ่อใหญ่พริกแล้วก็เจ๊หมุนนะครับแล้วก็อ่า หนุ่มโจ้อ่าครอบครัวของเจ้าตานะครับ แล้วก็อ่าพ่อเสมนะครับ อ่าเพื่อนๆบางคนก็ไม่ได้มานะครับอาจจะติดธุระทางบ้านนะครับมีหน้าที่นะครับ อ่าทางบ้านเนาะ โอ้ฮัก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 
ไม่ได้ได้กี่ตู้ มันเป็นจังไดอยู่มันบ่ขึ้นอยู่เอ้า
ถ้าผมได้ไปแบกอ้อยนะ เอฟ ซี เอฟ ซี คงสั่ง ออเดอร์นี้รัวๆเลย <laughs> ถ่ายแต่พ่อใหญ่พริกนี่แหละพ่อใหญ่พริกคนแข็งแรง เออ โอ้ฝนฝนตกระบาดเฮาคุณยายว่าฝนตกระบาดเฮา คุณยายวรนาถว่าฝนตกอีหรอ อันนี้ก็กำลังเพิ่งหยุดนะครับนี่ดีนะนี่ให้มันหยุดได้พวกผมได้ทำงานเนี่ย เอาเอาเอายอดเอาตัวที่มันหักเอาขึ้นรถน้ำเฮาน้ำเด้อนี่เสียดายนี่ ครับครับครับ จัดไปย่างคักเลยเพราะว่ามันมาแต่ละเที่ยวมันคุ้มค่าเลย จะจะจะมานั่นพอเสียมนั่น สองร้อยแล้วมันบ่โอเค นี่ วินับจะได้ แม่นบ่ถ้าถ้าพี่ได้แค่สองร้อยนะครับ ได้แค่สองร้อยได้นั่น ฮะ เออเออแต่ว่าสันแม่นอยู่เว้ยเอ้าถือกันอยู่บัดนี้ครบอยู่ โอ้ย ที่ว่าแต่บ่นับถือกันเว้ยผมขาดทุนตายทั้งตัว อ้อยมันรีดน้ำนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี มันมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพราะว่าเขาขายกิโลละห้าบาทนะครับ ก็อย่างนั้นแหละคุณยายเอาไปเผื่อวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เพราะว่า เราจะนับเป็นแบบครอบครัวดีกว่าช้างนะครับเพราะว่าบางทีบางคนเนาะอย่างพ่อเจ๊กเอ่อไม่ค่อยมี เอฟ ซี บางท่านก็ส่งเอ่อ อ่าออนไลน์นะครับว่าสั่งให้แต่ชายเลิฟชายเลิฟส่วนแม่อยู่บ้านก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้กินนะครับค่อนข้างที่จะได้กินน้อยนะครับ นะครับ เลยเราจะนับเป็นแบบว่าเออช้างบ้านปีใหม่มีสองบ้านชายเลิฟมีสองอ่าบ้านอ่าหนุ่มโจ้นี้เขาก็มีช้างส่วนตัวของเขาอยู่แล้วนะครับหนึ่งเชือกอย่างนี้อย่างบ้านเจ๊หมุนอย่างนี้ก็ต้องนับสองนะครับ อย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าเออมันจะได้กินเยอะเนาะ อ้อยสุพรรณ ห้าสิบ อ้อยรีดน้ำขายใช่ครับผม จริงๆนะครับ เอฟ ซี ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเอา ถ้าไม่เชื่อผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันเป็นอ้อยรีดน้ำจริงหรือเปล่านะครับ
ยี่สี่ยี่ห้ายี่หก ยี่เจ็ดยี่แปด
สามสิบ
ยี่เก้าสามสิบ
อ่านับไปถือกันเด้อนับไปถือกันเด้อ
สามสิบสามเอ็ดสามสอง
ครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ
สาม สามสิบสี่
ก็ทั้งเจ้าของอ้อยด้วยแล้วก็เราด้วยนะครับ เราต้องนับนะครับเพราะว่าเราต้องเช็คเนาะ ผมก็กราบขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกครั้งทำไมต้องขายวันละ แค่สองร้อยนะครับทำไมต้องเอ่อต้องเอาไปต้องเอาไปเยอะนะครับ มันต้องให้คุ้มค่านะครับที่เรามานะครับ นะครับแต่ประมาณ นี่ครับ เนี่ยไอ้พวกคนงานก็แบกอ้อยมาจากข้างในนะครับ
สามสิบแปดกับเราสองมานับเลย เก้า สี่สิบมาลุง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจริงหรือเปล่าเท็จหรือเปล่าไม่ใช่อ้อย เอ่อโรงงานมาหลอก เอฟ ซี หรือเปล่าอันนี้ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับ เขามัดไว้อย่างดีนะครับ ใช่ครับคุณก้อยเราต้องเราต้องนับเป็นแบบครอบครัวครอบครัวอย่างครอบครัวเจ้าตามีช้างหกเจ็ดเชือกอย่างนี้เราต้องนับเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าทุกครั้งพวกผมไม่เคยนับไงนับเป็นครอบครัวเลยนะครับ
โอ้ไล่สดอย่างเดียว ตัวนี้นับอยู่บ่ ฮะ ตัวนี้นับอยู่บ่ ฮะ ฮะ
อุ๊ยจะนับโถทำไม
ตัวนี้บ่ต้องนับดอก
มัน
เออตัวนั้น
มันมันน้อยผลไหมครับจะนับผมโถ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
อืมเขาเข้าใจอยู่ดอกว่ามันแพงแต่ว่าจะนับเอาโถอืม
สี่แปดเอา
มันสั่นไหมครับแล้วเราไปแบ่งกันมัน
เอาสี่แปด
ครับครับขอบคุณหลายๆมันน่าเกลียดนะมันน้อยหลายก็อยากอายเพิ่น
สี่แปด
นำไปแบ่งกันบัดนี้ว่าผู้น้อยได้น้อยได้หลาย เจมุนคนสวยนี่ทำงานได้เก่งมากนะครับ <laughs> ไม่กลัวผู้ ไม่ไม่กลัวผู้ชายเลยเจมุนนี่บู๊ท่าแบกอ้อยได้โอ้โหสุดยอดมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณมุนสกะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ผมเหนื่อยกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ผมเหนื่อยกว่าเพื่อนนะครับ แม่นบอกพยาพิก
แม่น
<laughs> เฮ้ยเมื่อยก็มูได้เดี๋ยวก็ถือกล้องเนี่ย
อย่าคุยกันนะคนนับลืม
โอ้แสดงว่าคุณยายว่าเห็น อ้อยนึกถึงอ้อยควัน ที่ที่ร้อยใส่ อย่างต่อขาย
พอขายครับ
ตามรถไฟ
อืมแมนแมนแมน
ใครเคยทานบ้างจ๊ะโอ้ <laughs> คุณเพชรจาภาว่าเจ๊หมุนน่ารักตลอดเลยเป็นแม่หญิงแต่ทำงานเหมือนผู้บ่าวเนาะพ่อเลือน <laughs>
ถ้าเป็นรถผู้หญิงแม่พี่ค่ะถ้าเป็นแม่บอลเข็นมาผู้หญิงมาหนูไม่มาค่ะนี่ผู้ชายมาหนูวิ่งเต้นอย่างเดียววิ่ง
เออ
กระโดดขึ้นรถอย่างเดียว
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด <laughs> โอ้โหเจ๊หมุนนี่มีความสนุกทุกตลอดเวลาเลย <laughs> ฝนบ่ตกเล่นบ่ โอ้ยตายแล้วเพิ่นเห็นผู้บ่าวเด้ผู้บ่าวโจ้มาน้องเพิ่นกลับมาแล้ว โอ้ยเนาะ ฮะ โจเหินฟ้า <laughs> คิดว่า เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กแก๊งของเรานะครับนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณนั้นเรื่องทุกๆทุกวันนะครับ นะครับเหมือนกับเอ่อ สามสาวดาวซิ่งเนาะท่านบอกว่านะครับ แม้จะขอบคุณแสนเท่าพันเท่าล้านเท่า มันก็เปรียบเทียบเอ่อคำว่าขอบคุณไม่ได้กับแม่แม่แม่ เอฟ ซี ท่านมีพระคุณยิ่งใหญ่ <coughs> ใหญ่หลวงมากนะครับผมก็ขอบขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับผม จ้าขอบคุณมากมากมากนะครับ คุณมูสกาขับรถดีๆครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนๆก่อนครับบ๊ายบาย